สถานการณ์อุทกภัยที่จังหวัดอุทัยธานีขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเกิดจากฝนตกหนักมีปริมาณน้ำที่สะสม และมีน้ำป่าจากท้ายเขื่อนทับเสลาไหลบ่าลงเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
ที่จังหวัดอุทัยธานีสถานการณ์อุทกภัยในหลายพื้นที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งจากการระบายน้ำจากเขื่อน จากแม่น้ำเจ้าพระยามีระดับสูง จนส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่ของอำเภอทับทันและอำเภอเมือง ในตำบลเนินแจงและตำบลหนองไผ่แบน ได้สร้างความเสียหายโดยเฉพาะพื้นที่นาข้าวไปหลายพันไร่นั้น ล่าสุดฝนยังคงตกหนักอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีปริมาณน้ำสะสมเป็นจำนวนมาก และมีมวลน้ำป่าที่ไหลบ่ามาจากทางด้านท้ายเขื่อนทับเสลาอำเภอลานสัก ลงลำห้วยลำคลองตามธรรมชาติ จนลำห้วยลำคลองอั้นน้ำเอาไว้ไม่อยู่ ได้เอ่อล้นทะลักเข้าท่วมพื้นที่ตำบลหนองแก อำเภอเมือง จังหวัดอุทัยธานี หลายหมู่บ้าน โดยเฉพาะหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 4 ได้รับผลกระทบหนักที่สุด น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่นาข้าวที่กำลังตั้งท้อง ออกรวงไปกว่า 1,000 ไร่ ถนนในหมู่บ้านถูกน้ำท่วมขังระดับน้ำสูง 20-40 เซนติเมตร บ้านเรือนประชาชนอีกจำนวนกว่า 20 หลังคาเรือนถูกน้ำท่วม ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแกได้สนับสนุนกระสอบทราย ให้ชาวบ้านกรอกวางเรียงเป็นพนังกั้นน้ำ แล้วตั้งเครื่องสูบน้ำออกจากบ้านเรือน ที่ถูกน้ำท่วมขังบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น เช่นเดียวกับวัดหนองแกหมู่ที่ 3 ที่อยู่ในพื้นที่เดียวกัน ถูกน้ำท่วมขังภายในบริเวณวัด พระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่วัดหลายรูปได้รับความเดือดร้อน ต้องเดินลุยน้ำออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน ส่วนโรงเรียนวัดหนองแกที่อยู่ติดกับวัดน้ำได้ทะลักเข้าท่วมภายในโรงเรียน และอาคารเรียนบางหลัง รวมทั้งท่วมสนามกีฬากลาง และเครื่องเล่นต่างๆ ส่วนในวันจันทร์จะเปิดเรียนหรือไม่จะต้องรอดูสถานการณ์ หากน้ำลดเข้าสู่สภาวะปกติก็จะเปิดเรียน แต่หากสถานการณ์ยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติ อาจจะต้องพิจารณาให้ปิดเรียน